เอานะครับผมสวัสดีคนไลน์นะครับในวันนี้กับผมสองชาติอีกแล้วนึงนะครับผมโอเคครับในวันนี้โอ้โหผมนี่คือแบบผมจะไปตัดผมสักวันเนี่ยแต่ช่วงนี้คนเยอะนะฮะคืออยากตัดผมแบบอยากตัดเป็นทรงแบบหัวแล้วกินเกรียนเลยเหมือนแบบว่า ทู พี อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะโอเคครับในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม Minecraft ในวันนี้นะฮะสิ่งที่เรามาเล่นกันนะครับผมนั่นก็คือว่าเพียงวันนี้เราจะมีดาบสุดเทพมารีวิวกันนะฮะเอาล่ะดาบสุดเทพคืออะไรครับวิธีการได้ดาบสุดเทพมานะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการดูวิธีการได้ดาบสุดเทพมาก่อนนะฮะฟังก์ชันครับแล้วก็ source book ครับผมอ่ะจะได้หนังสือนะครับซึ่งหนังสือตัวนี้เป็นหนังสือที่เสกดาบที่เทพที่สุดในเกม Minecraft มาเลยนะครับผมเทพขนาดไหนถือว่าเทพโคตรๆดีกว่าครับอันดับแรกครับดาบชื่อว่าลูน่าใช้ iron sword netherite และก็ beacon นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าลูน่าเนี่ยดาบตัวนี้จะมีความสามารถอะไรนะครับผมนะนี่ iron sword แล้วก็เป็น netherite block ห้าอันนะครับแล้วก็ beacon นะครับผมนี่แล้วก็ปารวมกันนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือปารวมกันนะว้าวโอเคทุกคนเราก็จะได้ลูน่ามานะครับซึ่งเจ้าลูน่าตัวนี้นะครับผมจะเป็นดาบที่เราสามารถที่จะเก็บใส่มือได้ แล้วก็สามารถตีศัตรูทีเดียวก็คือตายนะครับผมพร้อมกับว่าถ้าเกิดสมมติผมเราเอาดาบตัวนี้กดโยนไปใช่ป่ะมันจะอยู่ข้างๆเราครับเหมือนเป็นดาบเวทมนต์ที่เราเคยรีวิวกันไปนะฮะที่เป็นดาบโคตรเทพนะน้องๆซึ่งเจ้าดาบตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไปเจอรังโจรป่าหรือว่าโจรป่าสักประมาณยี่สิบตัว มันก็ไม่หวั่นนะครับไปที่เขา easy ก่อนเออไปเธอเคลียร์ก่อนอ๋ออะไรเนี่ยโอเคครับนี่ถึงแม้จะมีโจรป่าหลายตัวนะครับดาบตัวนี้ก็จะทำการเหมือนยิงเลเซอร์ใส่นะฮะดูดิคือเจ้าลูน่านี่นะครับผมดาบตัวนี้จะเป็นการยิงเลเซอร์ใส่ monster ที่เป็นคล้ายๆกับโจรนะฮะผมขอหา monster ที่แบบดูคล้ายๆโจรที่มันอยู่แบบแบบว่าเป็นกลุ่มๆกันดีกว่าน้องๆประมาณนี้ครับผมอ่ะสมมติผมมี pillager เป็นกลุ่มเลยนะฮะเราใช้ดาบตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ดาบตีธรรมดาคือตีทีเดียวเนี่ย pillager ก็คือแบบพลังร่อยหรอมากครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราโยนดาบตัวนี้มันจะทำการยิงปิ้วๆใส่ pillager นะฮะดูดิทุกคนเห็นปะมันจะค่อยๆปิ้วๆน้องๆมันจะแบบปิ้วปิ้วปิ้วดูดิมันเห็นลำแสงเลเซอร์ที่มันยิงมาทุกคนคือมันจะปิ้วๆใส่จน pillager ตายกันหมดเลยนะครับผมนี่ถามว่าดาบมันโกงไหมนะครับก็ถือว่าแบบว่าเอาไว้โจมตีศัตรูได้แบบผมผมว่าโหดอยู่นะมันก็ไม่ได้ถือว่าดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็โหดอยู่ทุกคนคิดว่าไงกับดาบนี้ครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะโอเคกลับมาได้แล้วเพื่อนโอเคเรามาดูดาบดาบที่สองดีกว่าครับผมขอทับผมขอโยนดาบเอ่อผมผมต้อง game mode กันแล้วก็ดาบนี้ยัดเข้าในนี้ฮะจะได้หายไปเลยดาบที่สองนะครับก็คือ Meteorite Sword หนึ่ง Stone หนึ่ง ห้า Netherite แล้วก็หนึ่ง Ender Crystal นะครับผมเอาล่ะมาดูต่อไปดีกว่าทุกคน Meteorite Sword มาเลิกโม้กันได้แล้วเกี่ยวกับนั่นเรามาทำ Meteorite Sword ก่อน Nether ใช่ไหม Nether ห้านะครับแล้วก็ลองใช้อะไรนะอีกอันหนึ่งเป็น Ender End Crystal นะครับก็คือเป็นตัวนี้นะฮะก็เมื่อเราโยนของรวมกันนะครับผมมันจะเกิดการระเบิดแบบนี้ขึ้นนะฮะเป็นเจ้า Meteorite Sword นะครับหรือว่าดาบโคตรเทพทุกคนดูดิแค่ครับวิธีการใช้งานครับกด Q ฮะมันได้ทำการเสกเลยเสียออกมาใช่ไหมเอ่ยโยโอเคฮะผมยังแป๊บนึงนะผมขอดูวิธีการใช้งานก่อนผมว่าอาจจะต้องทำการ summon monster ตัวหนึ่งมาก็ได้ฮะมันจะลอง summon pillager นะครับตัวเจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อเราตีนะครับผมมันก็จะมันรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราตีนะครับมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเออถ้ากด Q นะครับ monster ที่อยู่ใกล้ๆจะโดนดาวตกตกมาใส่แล้วก็ระเบิดตายตัวตัวแตกไปเลยนะฮะเราจะลอง pillager มาหลายๆตัวนะครับดูนะครับผมคลิกขวากด Q ครับโยนตุ้ม ไม่ตายเฉยเออตกมาตายประมาณนี้นะครับผมโอ้โห เกือบกูเกือบตายตายตามไปแล้ว <laughs> กูเกือบได้ตายตามไปแล้วทุกคนโอ้โหเกินเอาหนึ่งเอาขึ้นมาก่อนนี่นะครับอันนี้คือดาบ Meteorite นะครับผมซึ่งเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะแต่อันนี้เขาแบบเอามาเป็นรวมดาบไงเป็นแบบว่า Datapack รวมดาบนะครับผมถ้าอยากได้ Datapack ก็ใต้ description นะจ๊ะโอเคครับนี่เป็น data เป็น ผมขอใส่เกราะก่อนเดี๋ยวกูตายอันตรายเหลือเกินนะถ้าผมไม่ใส่เกราะนี่เดี๋ยวผมตายขึ้นมานี่มันทำไงกันล่ะทุกคนเนาะอ่ะผมลอง summon pillager มาเยอะดูนะครับผมยังไม่รู้วิธีการ summon ทีเดียวหลายๆตัวนะฮะผมก็เลยขอ summon แบบนี้แล้วกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองกับดาบอันสุดยอดของเรากันดีกว่าดาบนี้แค่แต่ถ้าเกิดสมมติเราตี monster เนี่ย monster ก็จะโดนระเบิดไปด้วยนะครับผมคือเหมือนตีแค่ตีอ่ะไม่ต้องกด Q ก็ได้กดใช้ตีเอาก็ได้มันก็จะระเบิด monster เลยนะฮะถือว่าโหดมากนะครับสำหรับดาบ Meteorite นะครับผมเป็นไงทุกคนคิดว่าดาบนี้ดีไหมครับถ้าเกิดดีก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมดูอันต่อไปดีกว่า Prism นะครับใช้ Diamond Sword Netherite Block แล้วก็ beacon นะครับเอาไปเลยเ Netherite ผมว่า Netherite block นี่ผมต้องเตรียมไว้สักประมาณหลายๆอันละ <laughs> ใช้หกสิบสี่อันแล้วกันนะแล้วก็ beacon นะครับเออแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน่าต้องโยนทีเดียวห้าอันปะอุ้ย นี่ก็ได้แล้วทุกคน Prism นะครับดาบตัวนี้นะครับผมความสามารถนะฮะผมจะเอา Vindicator มาดีกว่าเพราะว่าตัวนี้โหดกว่า Pillager เยอะ ความสามารถก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอ monster อยู่ใกล้ๆนะครับมันจะทำการจ้วงฉิกฉุกชิงจ้วงแทงทันทีเลยนะฮะดูดิน้องๆมันจ้วงแทงแบบนี่มันล้มเป็นโดมิโนเลยนะดูดิโอเคครับตอนนี้เจอ monster เยอะมากนะครับมันก็จะฉกชิงจ้วงแทงไปเรื่อยๆนะฮะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีเวลาจำกัดในการฉกชิงจ้วงแทงด้วยนะครับอ่ะชิบหายแล้วแต่ถ้าเกิดมันฉกชิงจ้วงแทงอยู่นี่คือถ้าเกิดผมมีโอกาสตายได้นะถ้าเกิดสมมติมันไม่มาช่วยผมเลยควรจะมีสองดาบติดตัวไปนะครับ เราสามารถที่จะหยิบ เอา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 ไปโอเคมันก็คล้ายกับศรยอนดูนะครับในมาเวลนะฮะทุกคนถ้าเกิดทุกคนรู้จักมาเวลก็รู้จักยอนดูนะครับเป็นตัวที่มันเป่าแบบผิวปากแล้วก็ยังมีศรไปทิ่มแทงอะไรเงี้ยเอออารมณ์มันนั่นเลยนะครับผมแล้วเมื่อเราตีนะครับเราก็ตี monster เจ็บอยู่ด้วยนะครับผมทุกคนดูดิก็ตีน่าจะ damage ประมาณเจ็ดไอ้แปดนะครับผม damage แปดนะฮะแต่ผมแนะนำว่าให้มันอยู่แบบเป็นศรยอนดูดีกว่ามันจะเฟี้ยวกว่าเยอะเลยดู monster นี่คือเข้าใกล้เราไม่ได้เลยฮะแป๊บเดียวนี่คือตายไปเลยนะครับน้องๆโคตรเทพเป็นไงบ้างครับกับอันนี้แล้วฝนเมื่อไหร่มันจะหยุดตกเนี่ยโอเคผมว่าผมต้องปิดฝนถาวรแล้ว game rule do weather cycle false ไปปิดฝนดาบอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดให้เรียกว่าเอามาใช้งานจริงได้ดีขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่มันก็โอเคฮะโอเคที่มันเป็นดาบที่เทพอยู่นะน้องๆพี่จะขอหยิบมาใส่ตัวก่อนแล้วกันนะทำไมกูหยิบใส่ตัวไม่ได้ไอ้ดาบเปลวคนผมหยิบผมไม่สามารถหยิบดาบนี้ใส่ตัวได้เป็นกรรมแล้วมันจะติดตัวผมไปตลอดหรือเปล่าเนี่ยหรอดาบมากดคลิกดาบไม่ได้โอเคฮะมันได้ติดตัวผมไปตลอดแล้วสำหรับเจ้าดาบดาบเล่มนี้นะฮะ ผมต้องทับคิวฆ่าตัวตายถึงจะหายดาบอันต่อไปนะครับที่เรามารีวิวกันราเวนนะครับหนึ่ง Netherite sword ห้า Netherite block แล้วก็หนึ่ง Netherite block ไม่ใส่เป็นหกวะตลกจัดอ่ะแล้วก็ Netherite Netherite block ที่มาเป็นกองๆนะฮะอันนี้ก็เอามาประดับอันนี้ชุดเกราะนี่ก็เอามาประดับบ้านเล่นนะฮะชุดเกราะนี่คือเหมือนเอามาแบบตัวเสริมเฉยโอเคมาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำยังไงกันดาบอันนี้รู้สึกว่าให้โยนนี่ใช่ไหมแล้วก็มันบอกให้แบ่งเป็นอย่างเงี้ยอ่ะแบ่งก็แบ่ง อู้เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าลาเว่นมานะครับผมซึ่งดาบตัวนี้นะครับเมื่อกด Q นะครับมันจะกลายเป็นดาบที่สามารถขุดเจาะพื้นดินได้เลยทุกคนดูดิเฮ้ยมันยังไม่หายไปอีกนะเป็นไงครับก็คือเป็นดาบที่เราเคยใช้ในการล่าเด็กนะครับผมก็คือว่ามันสามารถที่จะขุดเจาะพื้นดินได้เลยนะฮะเอาไอ้ดาบนี่มันไปไกลสักทีสิโอเคมันขุดเจาะพื้นดินยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวโคตรเทพทุกคน และเจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะฆ่า monster ดุๆได้อย่าง Wither นะครับผมก็สามารถฆ่าได้นะฮะเอา Raven มา นี่ Raven ปักทีเดียว Wither ถึงก็ตายเลยนะครับทุกคนเพียงแค่ปักรอบเดียวนะฮะ Wither นี่ก็คือลงไปนอนกองกับพื้นได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Raven ของเรานะฮะพลังโจมตีของเขารุนแรงมากๆนะครับผมผมลอง summon Wither มาอีกรอบนึงดีกว่าฮะแล้วถ้าเกิดผมตีถ้าผมตีธรรมดาล่ะ โอ้ยไอ้นี่แม่งกระจอกมากเลยทุกคนไอ้ที่มันไอ้ที่มันจ้วงจ้วงชิงเนี่ย ไอ้ดาบจ้วงนี่คือตี Wither ไม่เข้าเลยครับ แต่ Raven นี่พอแบบพอถูๆถ่ายกับ Wither ได้อยู่แถมมันสามารถที่จะขุดเจาะน้ำได้ด้วยนะครับผมมันตัดน้ำได้เลยนะฮะเรียกกันว่าเป็นดาบตัดอากาศดีกว่านะครับสำหรับ Raven โอ้โหบอกแล้วดาบฉกชิงจ้วงแทงแบบตัดอากาศน้องๆโคตรดีมาดูดาบอันต่อไปดีกว่าครับดาบอันต่อไปนี่มีชื่อว่า Hellfire นะครับ Golden Sword Netherite Block แล้วก็ Netherite Star เดี๋ยว Netherite Star มันมัน Nether Star ไม่ใช่เหรอโอเคไม่เป็นไรหรอกเอาล่ะ Nether Star Golden Sword แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้าวแล้วก็จะได้มานะครับเป็นดาบ Hellfire นะครับผม Hellfire เนี่ยเป็นดาบที่เทพมากนะฮะเมื่อเราทำการกดคลิกขวานะครับมันได้เกิดอาการที่ ระเบิดแบบนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นเหมือนดาบนรกนะฮะดาบดาบเด็กนรกส่งมาเกิดนะครับแล้วจะลอง summon ตัว Vindicator มาประมาณหลายล้านตัวเลยนะฮะเพื่อมาสู้กับดาบ Hellfire ของเรา เอาล่ะตอนนี้ Hellfire อย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะระเบิดตุ้มซึ่งไม่สามารถสู้กับ monster ที่โจมตีแบบว่าวิ่งเร็วได้นะครับแต่ monster วิ่งใกล้ที่พอสู้ได้อยู่แล้วเมื่อทำการตี monster นะครับ monster จะระเบิดเป็นระเบิดไฟเลยนะฮะเหมือนภูเขาไฟปะทุนะครับทุกคนดูโคตรเท่เอาไปเลย โอ้ระเบิด ถึงถามว่ามันดีไหมผมว่ามันก็โอเคนะแต่มันก็ไม่ได้ถึงว่าดีขนาดแบบว่าดีมากนะครับน้องๆแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันตี monster ทีเดียวคือ monster นี่ระเบิดไปเลยนะฮะทุกคนเราจะลองสู้ Wither ดูเหมือนเดิมนะฮะ Wither โอ้ตีทีนึงนี่แรงอยู่นะครับผม เราก็สามารถที่จะยิงนะครับกด Q เนี่ยมันทำการยิงได้เลยนะฮะแต่ผมอยากยิงไปข้างล่างก็กด Q นะครับมันก็จะระเบิดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมจะฆ่า Wither ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะระเบิด Wither ทิ้งซึ่งแน่นอนว่าจากการที่ดูระเบิดยากจัดเอานี่ไปแล้วกันนะ เออใช้ดาบ Raven ก็จบแล้วผมรู้สึกว่า Raven นี่มันดีเกือบสุดแล้วนั่นน่ะดูกันต่อไปดีกว่าครับเอ็นมะ Iron Sword Netherite กับ Ender Eye นะครับผมมาดาบมันต่อไปชื่อเอ็นมะนะครับเอ็นมะนี่เป็นดาบผ่าโลกของโซโลนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะดาบผ่าโลกโซโลครับอันนี้ Netherite block แล้วก็เป็น Ender Eye นะฮะ Ender Eye มาขอดูดาบผ่าโลกโซโลหน่อยแล้วกันนะดาบโซโลของเรานะครับผมก็คือว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตุ้ม มาแล้วมาดาบโซโลผมโคตรเทพจากที่ดูนะฮะผมว่าเทพจริงเรามาลองกดใช้ดีกว่าเอ็นมะนะครับผมดาบผ่าโลกครับไม่ต้องบรรยายถึงสรรพคุณเราเคยใช้กันแล้วกดตีทีเดียวคือผ่าโลกนะฮะเรามาดูกัน กด Q นะครับมันจะเป็นการผ่าโลกไปเลยนะฮะแต่รอบนี้รู้สึกว่าผ่าโลกน้อยนะครับรอบก่อนนี่คือผ่าโลกทีเดียวกับโลกหายของจริงอันนี้คือแบบผ่าเล็กๆน้อยๆแต่ก็สามารถผ่าโลกได้เลยนะครับทุกคนดูดิเย้เราลองสู้ Wither ตัวเดิมฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรามา ดาบผ่าโลกรู้สึกว่าดาบผ่าโลกไม่สามารถฆ่า Wither ได้นะฮะมันแค่ผ่าโลกได้เฉยเอาล่ะเราเป็นดาบนี่ได้เป็นดาบที่โจมตีแรงสุดแล้วล่ะอันนี้ดาบอันนี้ดาบช่วงโลกไงอันนี้ดาบผ่าโลกดาบเอ็นมานะครับก็ไม่สามารถที่จะทำลาย Wither แบบนัดเดียวแบบ one hit เค โอ ได้นะฮะน่าทำได้แค่ลาเว่นนะครับที่ one hit เค โอ เจ้าตัว Wither ได้นะครับผมตัวอื่นก็คือแบบว่าเฉยๆนะครับไม่สามารถที่จะ one hit เค โอ Wither ได้นะฮะดาบผ่าโลกอันนี้ก็ผ่าโลกได้เฉยนะครับให้มาดูเท่ๆซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ในการต่อสู้ไหมก็แทบจะไม่มีดีกว่าฮะเอาล่ะเราจะลอง summon อีกตัวหนึ่งก็คือ Vindicator นะครับร้อยมาเหมือนเดิมนะครับดาบผ่าโลกโอเคดาบผ่าโลกใช้กับ monster ธรรมดาได้นะครับแต่ไม่สามารถใช้กับ Wither ได้โอ้ลาเว่นมึงนี่มันโหดจริงๆเลยว่าลาเว่นน่าจะเป็นดาบที่โหดสุดแล้วนะแบบ one hit เค โอ ได้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยดาบต่อไปดีกว่าครับดาบต่อไปมีชื่อว่าโอ้ตอนนี้หน้าที่สามนะครับผมมีทั้งหมดสี่หน้านะฮะ Nameless นะครับ Nameless Netherite Sword Netherite Block แล้วก็ Nether Rose นะฮะมาดูกันก็คือ Wither Rose นั่นแหละ Nether Rose อะ Wither Rose นะครับอ่ะมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอุ้มมาแล้วครับนี่เป็นดาบผีนะครับผมว้าวดูระเบิดโคตรแรงอะทุกคนดาบเนี่ยแถมรูปร่างของดาบนี่คือเทพมากนะครับเหมือนเป็นให้อารมณ์ให้อารมณ์ผมเป็นอารมณ์แบบว่าดาบแห่งวิญญาณเลยนะฮะซึ่งมันคล้ายๆกับดาบพวกอะไรนะฮีโร่ในยุคที่ต้องหลงไปต่างโลกแต่ว่าเป็นฮีโร่ตัวร้ายหน่อยอะโอเคครับซึ่งดาบตัวนี้นะครับผม Nameless ก็คือไร้ชื่อนะครับไหนขอดูไร้ชื่อหน่อยก็ไม่เห็นทำอะไรได้นี่หว่าเราจะลอง summon pillager มาดูเยอะเหมือนเดิมนะฮะเอาละดาบไร้ชื่อรู้สึกว่าลูกธนูไม่สามารถที่ยิงผมได้นะครับเพราะว่ามันจะตัดลูกธนูหมดเลยนะครับดูดิพอมีลูกธนูพยายามที่ยิงผมก็คือว่าเจ้าดาบตัวนี้จะตัดให้นะครับถ้าเกิดเราถือดาบไว้นะฮะโอเคพอกด Q นะครับผมจะเป็นการฆ่า monster นะครับแล้วเหมือนจะดูดเลือดให้เราเพิ่มแล้วก็ดูดอาหารนะครับอารมณ์ประมาณแบบว่าดาบนี้มันคือดาบที่เอาไว้ทำการกินชีวิตของมนุษย์เป็นอาหารนะครับผมให้อารมณ์ประมาณนั้นได้เลยนะครับ Vindicator มาทุกคน pillager มาดูกระจอกไปอ่ะ โอเคผมจะลองเลื่อนรถดูเยอะๆนะครับว่าดาบตัวนี้มันจะดูดเลือดให้ผมหรือเปล่าอ่ะกด Q ครับไม่ได้ดูดเลือดฮะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะแบบว่าเป็นดาบที่สามารถวิญญาณของพวก monster ได้นะครับผมซึ่งก็ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมก็ผมว่ามันก็เฉยๆนะเวลาตีธรรมดาก็เฉยๆกด Q ก็แค่แบบเหมือนทำให้ monster ติดชะงักชะงักจังงัง ศูนย์จุดห้า วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับดาบตัวนี้เก็บไปต่อไป mana sword iron sword ท่า netherite แล้วก็ enchant golden apple อ่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งโอเคครับได้แล้วครับผม mana sword นะฮะไหนวะอ๋อติดอยู่ตรงนี้โอเค mana sword ของเรานะครับเดี๋ยวเราทำ set day ก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราทำการเสก Vindicator มาเยอะนะครับผมเจ้า mana sword ตรงนี้นะครับเมื่อทำการตีนะครับผมมันก็จะไม่เพิ่มอะไรครับแค่ตีเฉยแล้วพอกดชิบหายแล้วกด Q ไม่ได้ด้วยเลยวะเนี่ยมันไม่ดาบเพิ่ม mana เฉยปะแบบว่าแบบเพิ่มเออไปเพิ่ม mana เหรอเดี๋ยวผมขอไปอ่านสรรพคุณดาบก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมจะตายแล้วไปอ่านสรรพคุณดาบแป๊บอ๋อผมรู้แล้วทุกคนเจ้า mana sword นี่ต้องใช้คู่กับหนังสือเวทมนต์นะฮะก็คือเราจะมีหนังสือเวทมนต์นั้นเนี่ยอยู่เป็น spell นะครับซึ่งเมื่อเรากดคลิกขวานะครับเราก็จะสามารถที่จะมี spell ออกมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอลองกินแอปเปิลทอง enchant แล้วเอา Vindicator มาอีกรอบหนึ่งนะฮะดูทุกคนแต่เมื่อเรากดคลิกขวาเนี่ยหนังสือเวทมนต์เนี่ยจะมี spell ออกมาแล้วก็สามารถใช้เวทมนต์กับ monster พวกนี้ได้นะครับผมนี่เป็นไงเวทมนต์น้ำแข็งครับโคตรเทพอันนี้ก็จะเป็นเวทมนต์สายฟ้าอย่างที่ผมคิดนะกดใช้เหมือนจะตีตีกระเด็นเลยนะครับทำให้ติดสระโอ้โอ้ดาบมันดุว่ะอันนี้เนี่ยเป็นเวทความมืดนะครับผมเมื่อกดตีนะครับก็จะเกิดความมืดขึ้นนะฮะไปทำการฆ่า monster ทุกตัวเลยนะครับ โคตรโกงแค่ดาบอะไรวะเนี่ยโกงจัดตอนแรกผมนึกว่าดาบ Mana Sword นี่ดาบกากๆนะครับผมสุดท้ายไม่ใช่ดาบกากอะเป็นดาบที่โคตรเทพอ่ะเวทลมดู ว้าวเวทไฟครับแล้วเวทไฟอ่ะนี่เวทไฟคือติดไฟนะครับผมน้องๆแต่เวทที่ผมว่าโกงสุดน่าจะเป็นเวทความมืดนะครับเมื่อกดตีปุ๊บจะมีตัวความมืดมาไล่กิน monster หมดทุกตัวเลยนะฮะดูดิมันกินไม่ยั้งเลยครับผมโอ้สรุป Mana Sword เป็นดาบที่โกงนะฮะขอโทษแล้วกันนะที่ตอนแรกบอกว่าดาบมันกากดาบมันไม่กากแล้วดาบมันโคตรโกงเลยอันต่อไปดีกว่าครับ World Purify Wooden Sword กับ Barrier ฮะซึ่งเจ้า World Purify เนี่ยที่มันต้องใช้ barrier เนี่ยเพราะว่าจริงๆมันก็คือดาบดาบดาบไงดีวะดาบล้างโลกมันคือคาถาล้างโลกครับก็คือว่ามันเอาไปทำการล้างโลกล้างโลกไปเลยมันมันเอาไปล้างทุกอย่างทุกสรรพสิ่งชีวิตนะฮะลองกด Q ดูเนี่ยเห็นปะทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ก็จะหายไปเลยนะครับสำหรับ World Purify มาเลยไม่สามารถหาได้นะครับต้องหาจากบาร์บล็อก barrier เท่านั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามัน โอ พี มากๆนะครับสำหรับเจ้า World Purify ของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้มันนะครับมันคือสิ่งที่เอาไปล้างโลกนะครับล้างทุกอย่างจริงทุกคนสมมติอะถึงแม้จะไม่ใช่ monster นะครับเป็นหมูธรรมดานะครับ World Purify เนี่ยเมื่อกด Q นะครับก็จะล้างโลกไปเลยนะฮะเอาง่ายมันคือคาถาล้างโลกนะครับเหมือนว่าเหมือนธานอสดีดนิ้วอะผมจะไม่ใช้คาถาล้างโลกกันมันอันตรายเกินไปมันดูธานอสไปมาดาบสามอันสุดท้ายนะครับ Gluttony Blood Sakura และ Dragon Sword มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง Gluttony นะครับคือ Netherite Sword แล้วก็ใช้นั่นนะฮะเหมือนเดิมแต่รอบนี้ใช้ตาแมงมุมดองด้วยนะครับผมอ่าโยนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็นี้ครับตาแมงมุมดองจะได้เป็น Gluttony นะครับซึ่งวิธีการถือดาบตัวนี้เทพมากเหมือนว่าแนวเป็นนินจาเลยนะฮะดาบตัวนี้ความสามารถของเจ้าดาบตัวนี้นะครับมันคือดาบที่เอาไว้ดูดเลือดนะครับผมโดยเฉพาะใช่ครับฟังไม่ผิดหรอกครับดาบตัวนี้มันคือดาบอาถรรพ์ครับมันเป็นดาบที่เอาไว้กินเลือดของผู้ใช้งานแล้วก็กินเลือดของ monster เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้นะครับผม Gluttony ครับเมื่อเวลาเราตี monster นะครับเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมานะครับผมเพราะมันคือดาบดูดเลือดนะฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันเห็นป่ะเลือดเราจะเพิ่มทุกการที่เราโจมตี monster ความสามารถของ Gluttony เมื่อกด Q นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นร่างมารนะครับผมด้วยอ่ะโอเคครับพอเปลี่ยนเป็นร่างมารก็คือว่าเมื่อเราทำการต่อยเราจะมีเราสามารถต่อย monster เพื่อดูดเลือดได้ถึงสามหัวใจแล้วต่อยทีเดียวตายเลยนะครับผมนี่ฮะคือมันก็ไม่ได้ต่อยทีเดียวตายแต่ว่ามันต่อยแรงมากนะครับนี่ Gluttony นะครับหรือว่าแปลสั้นก็คือดาบดูดเลือดนะฮะซึ่งมันเป็นดาบปีศาจไว้ทุกคนผมก็ไม่ค่อยอยากใช้ดาบปีศาจเท่าไหร่เพราะมันมัน dark ไปอะนะมันคือดาบปีศาจนะครับสำหรับเจ้า Gluttony นะฮะแล้วมันสามารถดูดเลือดเจ้าของได้นะครับถ้าเกิดเจ้าของไม่ให้เลือดไม่ให้เลือด monster กับมันนะครับผมมันก็จะดูดเลือดเจ้าของไปเรื่อยๆอันตรายไว้ตัวนี้เอาไปเก็บดิอันต่อไปครับ Blood Sakura ซากุระสีเลือดนะครับผม Iron Sword Netherite Redstone Iron Sword Netherite แล้วก็ redstone นะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ redstone ครับวูเป็นดาบซากุระนะครับเป็นเหมือนคาตานะนะครับผมคาตานะสีสีเลือดนะฮะเออมันให้อารมณ์ประมาณแบบว่าดาบคาตานะสีเลือดที่เอาไว้ปาดตัดคออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเรามาดูกันครับว่าดาบคาตานะสีเลือดเนี่ยความสามารถของเขาคืออะไรเราสามารถที่จะเมื่อกดเมื่อเราใช้แหละเราจะวิ่งเร็วด้วยได้เลยพวกนี้ด้วยได้ Bad Omen ด้วยนะครับเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนว่าเป็นแบบว่าเราเป็นพวกกบฏนะครับผมแล้วเมื่อเราทำการตีนะครับก็จะเกิดอาการที่ monster ชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวนะครับเหมือนว่าติดสถานะเลือดไหลนะครับผมเมื่อเรากด Q นะครับสลับดาบซากุระสีเลือดนะครับก็จะทำการวับตีแบบนี้เลยนะครับผมแล้ว monster ก็จะตายทันทีนะฮะสมแล้วว่าที่แบบเป็นเป็นแบบว่าดาบดาบแห่งการกบฏนะครับทุกคนคือความสามารถของพี่แกนี่ โอ พี มากๆนะครับแบบแบบ โอ พี จะจัดเลยนะฮะบอดซากุระดูเนี่ยทุกคน โคตรเท่โอ้ทำไมกูตาย ประมาณนี้ครับผมคือเราก็จะตายทันทีเราอ๋อผมได้แปลงร่างเป็นตัวนี้อีกแล้วประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือว่าสำหรับเจ้าดาบซากุระนะครับถือว่าเทพมากนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะ warp ตีเหมือนมินาโตะได้เลยนะฮะให้เราให้ feel มินาโตะเลยนะครับมาดูตัวสุดท้ายดีกว่าครับตัวสุดท้าย Dragon Sword Netherite Sword กับ Netherite Block นะฮะใช่เปล่าไม่ได้ครับแปลว่าผมต้องเพิ่ม Dragon Bead ไปด้วยจากที่ผมคิดอ่ะลองดูได้ไหมเอ๊ะแปลว่าดาบตัวนี้มันขาดส่วนผสมมันหนึ่งไปเว้ยซึ่งผมไม่รู้ส่วนผสมมันสุดท้ายคืออะไรผมลองเอา Dragon Egg ดูมันชื่อว่า Dragon Sword แปลว่ามันต้องใช้ Dragon Egg เว้ยนี่ไงจริงด้วยครับมันขาดส่วนผสมตัวหนึ่งไปผมว่าเชียว Dragon Sword ครับในเมื่อดาบมันขาดส่วนผสมไปแปลว่ามันต้องเป็นดาบที่โหดโคตรๆนะฮะสำหรับเจ้า Dragon Sword เมื่อเราทำการกด Q นะครับผมแล้วเสกมังกรออกมาเพื่อบินครับบินเหมือนแบบเอาไว้บินบินแล้วก็ชนทุกสรรพสิ่งนะครับผมดูดิทุกคนตูมเราจะควบคุมมังกรได้นะครับสำหรับเจ้าดาบ Dragon Sword นะฮะกลับมาแล้วเนี่ยแค่ดาบมันโกงจัดๆเลยทุกคนแค่เราเราสามารถควบคุมมังกรได้นะครับเนี่ยไปเลยมังกรลูกพ่อ แค่ทุกคนคิดยังไงครับกระดาบตัวนี้มันโกงจัดเลยดู เราสามารถที่จะควบคุมมังกรได้แล้วตอนนี้ถ้าเกิดเรามี Dragon Sword อยู่ในมือนะไปเลยเพื่อนว้าวแล้วมังกรจะบินชนนะครับบินไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะหายไปเองนะฮะ ผมถือว่าเป็นดาบที่โกงสุดๆฉุดไม่อยู่จริงๆนะฮะสำหรับเจ้า Dragon Sword แต่สู้ดาบผาโลกไม่ได้ว่ะแต่แต่รูปร่างมันก็เท่อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่ก็เท่อยู่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับดาบพวกนี้บ้างครับผมคิดว่าดาบอันไหนเท่ที่สุดนะครับใน Minecraft ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมนะฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบดาบอันไหนมากที่สุดเดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจในคอมเมนต์ให้นะครับทุกคนเขาอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับน้องๆโอเคครับเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูครับเจอกันครับไปยู